การฟังธรรมอย่าหนีจากใจเลย ใจจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จะรับภาชนะทองรองรับคำสอนของพระศาสดาเข้าสู่จิต เข้าสู่จิตสู่ใจ เพราะใจเป็นตัวตั้งตัวตี ตัวอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่ใจ เมื่อจะรับก็รับที่ใจ รู้ก็รู้ที่ใจ หลงก็หลงอยู่ที่ใจเลย ใจเป็นสำคัญนะ ตัวตั้งตัวตี มโนปุพพังคมา คมามโนเสฏฐา มโนยา มโนแปลว่าใจ ธรรมทั้งหลายเกิดที่ใจนะ ไม่เกิดที่อื่น ภาชนะทองรองรับคำสอนทุกบททุกบาท เข้าสู่ดวงใจ ใจใสสะอาด ใจผ่องใส ใจคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ปัญญาก็ล้ำเลิศประเสริฐที่สุด นั่นเกิดที่ใจ ดับที่ใจนะ รู้ที่ใจ หลงที่ใจ ฉลาดที่ใจ โง่ที่ใจ ถ้าใจฉลาด ฉลาดไปหมด ถ้าใจโง่มันต้องโง่หมดนะ ให้ใจรู้รู้หมด ให้ใจหลงหลงให้หมดที่สุด เกิดที่ใจ ไม่เกิดที่อื่นนะ มีบ่ เรานั่งอยู่ มีใจ มีใจอยู่คนเดียว หรือว่ามี มีใจบ่ หรือไม่มี ฮะ มีใจบ่ หมู่เจ้า เนี่ย ใจน้อย ใจใหญ่ส่ำใดเนี่ย ฮะ ที่ม้างภูเขาโลกาแตกกระจัดกระจายบ่ ภูเขาหรือธาตุขันธ์ของเราเนี่ย ม้างออกจะเห็นธรรม ซอกลงไป ค้นลงไป กำหนดเข้าที่ดวงใจ ดูกระดูกเดี่ยว ให้มันเป็นร่างกระดูกกักซากที่ออกมาปรากฏในดวงใจ มันจะรู้จะเห็น จะเป็นจะไป จะฉลาดหรือโง่เขลาปัญญาอยู่ที่นั่น อยู่ที่นั่นเอง ฉลาดที่สุดเท่านั้นน่ะ อาสวะหมดจากใจ ใจดวงเนี่ย อย่างพระพุทธเจ้าอริยเจ้า กิเลสหมดจากหัวใจก็เป็นพระอริยเจ้าเลยนะ ผู้หญิงเป็นพระอริยเจ้าเลย ผู้ชายก็เป็นอริยเจ้าเลยนะ ฉลาดที่ใจ โง่ที่ใจ รู้ที่ใจ หลงที่ใจ ดีที่สุดก็ที่ใจ โง่ที่สุดก็คือใจ ถ้าอบรมบ่มนิสัยแล้วก็เกิดเป็นใจฉลาดเฉลียว ฉลาด สามารถอาจหาญ มันจะมีธรรมอะไรก็เกิดจากใจ มันก็ใจของเรามันเป็นตัวหลง ใจของเรามันตัวรู้นะ รู้ก็อยู่ที่นั่น หลงก็อยู่ที่นั่นนะ ไม่ว่าอยู่ที่อื่นนะ เกิดที่ไหนก็ต้องดับที่นั่นนะ ฉลาดที่ไหนก็โง่ที่นั่นนะ มันฉลาดกับโง่มันมาด้วยกัน จิตใจจะปลอดโปร่งผ่องใสว่องไวก็คือใจมันสะอาด ขาวมันสะอาด ไม่มีมลทิน ไม่มีกิเลสตัวน้อยตัวใหญ่ ครอบงำดวงจิตมันก็สะอาดเท่านั้นเอง ฮะ น้อมเข้าสู่ใจนะ อย่าไปดูที่อื่น ดูของใจของใครของมัน มันไม่ใจเดียวเดียว อย่าคนในใจ น้อมเบิ่งใจเจ้าของ ไม่รู้ใจเจ้าของอ่ะ ถ้ารู้ใจเจ้าของก็รู้ธรรมหมดอ่ะ ธรรมมันเกิดที่นั่นน่ะ หลงที่สุดก็คือใจรู้ที่สุดก็คือใจ สิ้นอาสวะไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตายก็คือใจ มีกิเลสหมดหมดจากใจอย่างเดียว ใจบ่หลับ ใจพออะไรอิ่มแล้วพอแล้วเบื่อหน่ายคลายกำหนัดทุกอย่างแล้ว ใจรู้ใจไม่ใช่สติไม่ใช่ใจโง่เขาว่าปัญญาใจฉลาดอาหารคือเรา ซักผ้าซักแพรให้มันสะอาดสะอาด เวลากินน้ำสีกินเป็นเม็ดเป็นหน่วยน้ำสีพี่น้องเรากินเป็นเม็ดเป็นหน่วยทำเพื่อกันถ้าใจเราสะอาดก็ไปสู่ใจแต่ไปใจที่สะอาดใจกว้างใจขวางใจสง่าผ่าเผย แสดงไปสุดยอดสุดวิสัยเลย ทำใจให้สะอาดทำใจ กวดที่ใจ ปัดกวดกวดตัดกวดที่ใจนะกวดออกหมดให้หมด อย่าเยื่อเขี้ยฝอยมันลกเยื่อลงรังที่ใจกวดให้หมดนะ มันก็ต้องกลายเป็นใจสะอาด ใจผู้หญิงผู้ชายเล็กน้อยผู้ใหญ่เมืองบน ล้วนจะเป็นคนใจสะอาดทั้งนั้นอ่ะถ้าใจสะอาดอยู่ไหนก็อยู่กันเถอะไม่เป็นไรถูกต้องปรองดองกันที่สุด พูดไม่ทุ่มเถียง ไม่ถือสาโทษกันหรอกให้อภัยกันทุกอย่าง บ่ผิดกันบ่ถูกกันบ่ผิดกัน ทำใจลายใจ ชำระกิเลสให้หมดจากดวงใจนะมันบ่ผิดกัน ความผิดกันก็ไม่ใช่ความดีล้วนอยู่หัวใจนะ ทำใจให้บริสุทธิ์นะ มากวงไกลไวยาวขึ้นรถลงเรือไปเหนือมาใต้ถึงวัดไหนมา เพียงจะมาถึง ปาจิวไกลเสือ ไกลเตืออยู่ อันมันมาถึงนะ รถ ทางเข้าปีเข้าเย็นก็เปลี่ยนเป็นเข้ามือรถ ทางเข้ามือย่ำเดียวก็เดินหด ชำระใจดีไม่เอาเด้อ มีใจบ่เจ้า มีบ่ใครไม่ใจในยกขึ้นนะใครมีใจยกมือขึ้น มีกายมีวาจามีใจ ปัดกวดที่นั่นกวดปัดกวดที่หัวใจให้ทำหลั่งไหลเข้าดวงใจนะ ใจเป็นใจสะอาดใจนักปราชญ์บัณฑิตรอบรู้ในกองสารทุกอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุดสง่าผ่าเผยงามยอดเยี่ยมที่สุดนะ รับเอา ไม่มีใครรับให้ดอกรับใครมัน รับเอาดวงธรรมเข้าสู่ดวงใจนะ